หนูจะถอดถุงเท้าออกทำไมครับ หืม หนูจะถอดรองเท้าออกทำไมครับลูก หนูถอดออกทำไมครับ หนูถอดออกทำไมครับ ให้ยาให้ยา ใส่รองเท้าหน่อย ใส่รองเท้าก่อนครับ ใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยว หนูไม่ถอดออกนะครับ หนูไม่ถอดออกนะ แม่จะพาหนูออกไปข้างนอก หนูจะไปกับแม่ไหม หนูจะไปกับแม่ไหมครับ ครับ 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 หืม แต่หนูไม่ถอดรองเท้าออกนะ หนูไม่ถอดออกนะครับ หนูไม่ถอดออกลูก หืม แม่จะพาหนูออกไปข้างนอก หนูจะไปกับแม่ไหม ไปไหมครับ หืม ไปไหมลูก ไปไหมครับ ไป ย่า เราออกไปข้างนอกกันนะครับ อ่ะ ใส่ ใส่ผิดทางลูก หนูใส่ผิดทาง ใส่ใครใหม่ ใส่ใหม่ครับ ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ครับ ถอดออกก่อน ถอดออกก่อน หนูใส่ผิดทางครับ ถอดออกก่อนลูก ถอดออกก่อน ถอดออกก่อนนี่ ถอดออกก่อน มา มา มาม่าถอด มาม่าถอดให้ มาม่าถอดให้ ใส่ข้างนี้สิลูก ใส่ข้างนี้ครับ อ่ะ ใส่ข้างนี้ อึ๊บ ย่า เก่งจังเลย อ่ะ ย่า มาม่าจะได้ทำความสะอาด เราไปเล่นข้างนอกแป๊บหนึ่ง ว้าว เก่งจังเลย ใครเก่ง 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 หืม หืม อ่ะ ใส่รองเท้าสิ ใส่ได้ไหมลูก ใส่ได้ไหมครับ หืม หนูโตแล้ว หนูโตแล้วครับ ผมจะใส่รองเท้าเองแล้วครับ หืม โอ้ย เก่งจังเลย วันนี้เรามาถึงบ้านแล้ว เราก็ต้องทำความสะอาดบ้านนะครับผม เก่งจังเลย ช่วยมาม่าทำความสะอาดเหรอครับ หนูเก่งจังเลยครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับลูก ถึงเวลาเราต้องสู้กับงานแล้วครับ วันจันทร์ผมก็จะไปเรียนครับ แล้วมาม่าป๊าป๊าก็ต้องทำงานครับผม สู้ๆต่อไปครับ ใช่ไหมลูก อย่า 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 หนูช่วยมาม่าเหรอครับลูก ช่วยมาม่าเหรอครับ หืม หนูช่วยมาม่าเหรอครับ เหรอ มา อึ๊บ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ได้กินกล้วยลูกโตๆเลย ลิงมันทำยังไงลูก ลิงมันกินกล้วยเหรอครับ ลิงกินกล้วยเหรอครับ ลิงทำอย่างนั้นเหรอลูก อุ้ย ลิงมันร้องยังไงครับ ลิง ลิงร้องยังไงครับลูก ลิงร้องยังไงครับ ไหว เจ้าสิงโตต้น สิงโตร้องอย่างนั้นแต่ ลิงร้องยังไง หูหูฮ่าฮ่า <laughs> ลิงร้องหูหูฮ่าฮ่าหูหูฮ่าฮ่าเหรอครับ หนูทำอะไรของหม่าม้า อันนี้คืออะไร อะไรครับ อันนี้คืออะไรครับลูก จือจ้า หนูเอาออกมาทำไมครับ หนูเอาออกมาทำไมครับ ครับลูก แล้วหนูเอาแพมเพิร์สออกมาทำไมครับ เพราะได้หัวเราะ เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ แต่ได้ยืนงง ทุกครั้งที่ทำความสะอาดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อยากจะช่วย แต่กลับเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนป่วน หนูทำอะไรครับลูก หนูทำอะไร อันนี้จะเป็นตู้ใส่แพมเพิร์สเขาค่ะ ใส่เสื้อผ้าใส่แพมเพิร์สเขา คันบ่ได้เปิดไฟก็จะมืดๆเนี่ย เนาะ หนูทำอะไรของหม่าม้าครับ หนูทำอะไรครับลูก หนูสวัสดีครับหรือยังครับ สวัสดีครับหรือยัง โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ก็นี่แหละค่ะ ก็พอได้ยิ้มได้หัวได้หยังนำเนาะค่ะเนาะ กำลังพากันสิทำความสะอาดค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็กำลังเก็บของเก็บหยังอยู่ค่ะ บัดนี้เผลอแป๊บเดียวค่ะ จั่งที่เห็นแหละค่ะ แพมเพิร์สเขา คันเราบ่มีคำสิเว้า ลูก หนูทำอะไร นี่แหละค่ะนะคะ ก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของขันในเด้อค่ะ แล้วขันก็สิพาไปเบิ่งสวนค่ะ ว่าหลังจากที่มาจากปารีสแล้วก็สิสวนผักขันเป็นจั่งใดบุค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกเดี๋ยว โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ก็นี่แหละค่ะ ก็เพราะได้ยิ้มได้หัวได้หยังนำเนาะค่ะเนาะ กำลังพากันสิทำความสะอาดค่ะ ตอนนี้ค่ะก็กำลังเก็บของเก็บหยังอยู่ค่ะ บัดนี้เผลอแป๊บเดียวค่ะ จั่งที่เห็นแหละค่ะ แพมเพิร์สเขา คันเราบ่มีคำสิเว้า ลูก หนูทำอะไร นี่แหละค่ะนะคะ ก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของขันในเด้อค่ะ แล้วขันก็สิพาไปเบิ่งสวนค่ะ ว่าหลังจากที่มาจากปารีสแล้วก็สิสวนผักขันเป็นจั่งใดบุค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกเดี๋ยว โเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนหน่อยๆค่ะ อันใดอีหยังมีหยังเกิดแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับ ได้ปิ้งไม้ โอ๊ยตาย หนูเดินก็ไม่ดู ได้ไม้ปิงปองมาแล้วค่ะ อันนี้คือโต๊ะปิงปองซื้อตั้งแต่ ซื้อตีเล่นกับน้องวิว ตอนน้องวิวมาเยอรมันค่ะ แล้วก็หากิจกรรมเล่นร่วมกันนะคะ ก็ไม้ปิงปอง เอาไปไว้ที่เดิมครับ เอาไปไว้ที่เดิมครับผม เอาไว้ที่เดิมนะครับลูก หนูระวังนะครับ หนูจะตามอีกนะ หนูระวังนะครับ มา ชนค่ะ เดี๋ยวจะชนอีก มา มาลูกมา หนูจะไปหาอองเคนแบนไหมลูก ไปหาอองเคนแบนไหมลูก ไปไหม ป่ะ เดิน เดินครับ อองเคนแบนอยู่ไหนครับ อองเคนแบนก็คือเพื่อนบ้านค่ะ ที่น้องเลออนก็จะชอบไปเล่น หนูไม่เล่นครับ น้องเลออนก็จะชอบไปเล่นอยู่นำเพิ่น เวลาเห็นเพิ่นก็ไห้นำค่ะ เพิ่นเล่นนำน้องเลออนตั้งแต่น้องเลออนน้อยๆ พอค่ะ <laughs> ไปละค่ะ ครับ ครับ โอ้ย ใครจะไปเอา ใคร ใครเอ่ย ใครเอ่ย <laughs> ครับ เนี่ย เอ้ย นี่นะคะ สวนคัน ผัก อันนี้ก็ถั่วลันเตาค่ะเนี่ยค่ะ ขึ้นเบิดละค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเลดทิกเนาะค่ะเนาะ กำลังงามค่ะเนี่ยค่ะ กำลังงาม ทางหลังก็สิเป็นแตงค่ะ กำลังเกิด นี่ก็สิดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ค่ะ กำลังนั่น กำลังตูมๆ ค่ะ อันนี้ก็เกิดแล้วค่ะ มันฝรั่งค่ะเนี่ยค่ะ มันฝรั่ง อันนี้ก็สตรอเบอรี่ ออกดอกแล้ว หอมหัวใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ คันเอาอันนี่มันมาคลุมค่ะ มาใส่ ที่เฮาตัดหญ้าแล้วบัดนี้ เศษข้างบนมันนั่นไหมคะ หั้นก็เลยเอามาคลุมใส่เพื่อสิบ่ให้มันแห้งคักเนาะค่ะ อันนี้หอมหัวใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ หอมหัวใหญ่ ทุกคนเห็นตอม่อแต่แม่อยู่นั่นบ่ค่ะ ก็คือ บ่แม่นมันฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งค่ะนะคะ เกิดแล้วค่ะนะคะ จักเดือนแล้วล่ะค่ะ นะคะ เกิดตอม่อแต่แม่ขึ้นแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ